อะไรอะอะไรอะ
เออ
ฮะ
หอยน่าจะอยู่ที่นี่มานานแล้วล่ะ
ทำไมอะ
มันเป็นดูมันดูมันมันดูอายุมากกว่าเขาอะ
ใช่พี่ แม่เจ้า
หมายถึงอะไร
รีบขึ้นมาเถอะแม่เจ้า
สัตว์ทะเลระวังนะเมนเมนค่อยๆมันลื่นมันลื่น
อีลูก ป่วยขนาดนะเจ้าแม่
ระวังระวังหน่อย
เย็นจริงๆนะลูก หลายแล้วนะเจ้า
โอ้โห
คุณ
นี่แน่
มันเป็นทานน้ำแน่เลย
นั่นแหละ นั่นแหละคือทานน้ำพี่
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่ทะเลหรอก
นี่นะแม่เจ้า อื
มัน
ม
ใช้เป็นไอ้นี่ไง
นี่แน่
เลนส์วาย
อ๋อ
มันเลยดูเหมือนใหญ่จริงๆแล้วมันเล็กมาก
นึกว่าอ่าวไม้หลา
ใช่เลยเจ้า
ใช่คนไหมนี่พายเรือเฮ้ยไม่ใช่พายเรือ
อ้วนหลายหลายเลยเนาะพี่
โอ้โห
พายเรือพ่อพี่
เจ้า
พี่พายอะไร
เล่นพ่อเหรอ
บัวขอโทษ
เล่นพ่อเหรอ
ไม่ไม่ไม่เล่นขอโทษลุงขอโทษลุงพาย
นี่แน่
โอ้โห
เรือด้วย
เย่
อะไรอ่ะ
โอ้โหมีทั้งหอยใหญ่แล้วก็หอยกระจี้ลี่
เย่ แว่นแก้วชวนให้แม่เจ้า
หมายถึงอะไร บัวไม่เห็นเลยอะไร
อะไรไม่รู้จักหอยกระจี้ลี่
ขอดูบ้างสิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เป็นเนรอยู่ในอาบัติ
เอ้า
ว้ายโอ้ยระวังนะพี่เจ้า
โอ้โห
บัวเป็นคนชวนมานะ
อย่าไปดูเลยบัว
เออดูเนนเบนซ์ดิ
ทำไม
ยืนดูเงียบเลย
เล่นเบน
ขอดูบ้างสิ
แว่นแก้วรู้ป่ะเจ้าเจ้า
ไม่ได้
แม่เรามีวิธี
โอ้โห
อะไร
ผู้หญิงเขาเล่นน้ำ
ที่จะทำให้การเล่นในครั้งนี้สนุกนะเจ้า
ใช่คนหรือเปล่าผีหรือเปล่า
เล่นอีหยังอะเจ้าแม่
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวดูนะเจ้า วิธีการเล่นเป็นแบบนี้นะเจ้า เป็นแบบอีหยังข้าเจ้าบอกฮู้เรื่องเลยเนาะ
ขอดูบ้างสิ
ก็ยืนเลยนะลูก แม่เจ้า ก้าวขากว้างๆนะลูกนะจะอีหยังแล้วก็คล่อมเลยลูก
ขอดูหน่อย
ว้าว แล้วก็ไปเลยลูก ไอ้หยังเจ้า ฮะ
อะไรอะอะไรอะ
เออ
ฮะ
หอยน่าจะอยู่ที่นี่มานานแล้วล่ะ
ทำไมอะ
มันเป็นดูมันดูมันมันดูอายุมากกว่าเขาอะ
ใช่พี่ แม่เจ้า
หมายถึงอะไร
รีบขึ้นมาเถอะแม่เจ้า
สัตว์ทะเลเหรอ
สัตว์ทะเล
แต่นี่มันลำธารนะขอดูหน่อยดิ
วายหลบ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 
ขึ้นต้าขึ้นต้า
ยังไม่เห็น
โอ้ยแม่เจ้าหน้าตีหลายหลายนี่แม่เจ้าเล่นอะไรอย่างก็บอกฮู้เรื่องนี่แม่เจ้าบ่ใจไวละอ่อนแล้วเนาะหากแม่ถ้าแม่เจ้าเป็นอีหยังขึ้น
คนที่สวย
พ่อเจ้าจะมาเอกข้าเจ้าเอาเนาะ แว่นแก้ว แม่ว่าอยู่มันมืดก็ได้แหละ
ชื่อ แว่นแก้ว
กลับกันต้องแว่นแก้วเจ้า ก็จริงเหรอเจ้า นี่มันก็จะมืดละข้าเจ้าว่าหมูเฮาได้ปิ๊กบ้านกันต้าแม่เจ้ากลับบ้านแล้ว
ชื่อ ชื่อแว่นแก้ว
เช้ายังบอกให้แม่ด้วยนะลูก
เจ้าแม่
ไปเจ้าหมูเฮา
ไป
แว่นแก้วไปอีละอ่อนไป
ชื่อแว่นแก้วเอ้า
ไปแล้วหมูเฮาไปโต้
ไป
ไปลูกไป ระวังเนาะ
ไปไหนกันนะ เดี๋ยว
ไปแล้วไปแล้ว
เขาก็ไปแล้วอ่ะเดี๋ยวแว่นแก้วเดี๋ยวแว่นแก้วรอก่อนแว่นแก้ว
จับสิจับช่วยกันจับ
แว่นแก้วตามไปเร็วพี่พงษ์
ไปแล้วไปเลย
ตามแว่นแก้วเร็ว
กลับไปหาหลวงพี่